สวัสดีครับอยู่กับผม ทุยทีวีกายวันนี้ผมจะมา reaction reaction บวกกับสังเกตจุดเล็กๆน้อยๆอันไหนที่ผมพลาดไปก็ขอโทษด้วยกัน กับอี Skibidi Toilet อี พี ที่ห้าสิบห้า หายไปตั้งหลายวัน แต่คลิปนี้ผมแต่คลิปนี้ผมจะอัดแล้ว อัดเสร็จแล้วตกแต่งอะไรนิดหน่อยแล้วก็ ตัดต่ออะไรนิดหน่อยแล้วก็ลงเลยนะ จะไม่รอวันจันทร์แหละ เดี๋ยวคนดูจะมาหาว่าอุ้ยมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาอัปเดตตอนนี้ กูอัดไว้ตั้งแต่วันอังคารเว้ยกูเลยอัปเดตตอนเนี้ย เอ้ยเพิ่ง อัดตั้งแต่วันอังคารไปเลยเพิ่งมาอัปเดตตอนเนี้ยเอาเป็นว่าไปเข้าเนื้อหาเลย เปิดเรื่องมาเราก็จะเห็น พี่พี่เท่ พี่คิริโตะของเราเนี่ย ยืนแอคนะ และและสังเกตนะไฟตรงด้านล่างแกเนี่ยหายไปแล้ว รู้สึกว่ามันจะ มันจะมาแค่ มันจะมาแค่ตอนคืนปะ เดี๋ยวผมเอาภาพจาก อี พี ที่ อี พี ที่ห้าสิบสามแล้วก็ห้าสิบสี่แหละมาเทียบขึ้นให้ติ้งเนี่ยมันมีไฟปะ ถ้าเกิดไม่มีไฟก็ขอโทษด้วยนะกัน โอเค พี่แก จัดการไปโถส้วมไปทั้งหมดไปบางนั้นเดี๋ยวนับก่อนรวมแล้วเนี่ยพี่แกจัดการโถส้วมไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขานับได้เท่าไหร่แต่ผมนับได้สิยี่สิบเอ็ดตัว งั้นเราไปฉากต่อไปกันเลย อ่ะอ่ะไปดูนะเมื่อกี้ และหลังจากที่เราไปเนี่ยพี่คิริโตะเขาก็จะชูนิ้วโป้งให้เรา แบบนี้ว่าเยี่ยม ก็จะมี กองทัพ จาก อี พี ที่ ห้าสิบ อืม จาก อี พี ที่ ห้าสิบสามแล้วก็ห้าสิบสี่นี่แหละน่าจะห้าสิบสามนะ แล้วก็เราจะเห็นว่ามี cameraman ที่นำทัพมาจาก อี พี ที่ห้าสิบสามผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมเขาไม่ให้พวก cameraman อยู่หน้าเพราะรถถังอันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหม นั่นแหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนั้นทำไมเขาไม่ให้ cameraman อยู่หน้า แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกชีวิตคนสำคัญกว่านะ และตรงนี้ เราก็จะ เราก็จะเห็นรถถังพลาสมา ที่ไม่ใช่พลาสมาที่เอาไว้ล้างปรสิตนะ แต่น่าจะเป็นพลาสมาที่เอาไว้ สะกดจิตพวก Skibidi Toilet ให้หยุดนิ่งเหมือนกับ อี พี ที่สี่ห้าสิบสี่ น่าจะห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ดถ้าเกิดจำไม่ผิด แล้วรถถังตรงกลางนี้เรายังไม่เห็นประสิทธิภาพของมันเพราะ ใน อี พี ใน อี พี นี้ไม่รู้ว่ามันจะได้โชว์ประสิทธิภาพหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้ผมก็เพิ่งจะมาเนี่ย และหลังจากนั้นก็จะ ก็จะมี Skibidi Toilet เฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ย โผล่มา Skibidi Toilet โผล่ Skib Flying Skibidi Toilet โผล่มาและ และหลังจากนั้นเนี่ย แล้วมันแล้วสังเกตดีๆนะ มันมี มันมีอันนี้ มันมี มันมีจรวดอยู่ใต้โถส้วมมันด้วย และหลังจากนั้น ไอ้พวกนี้ก็จะยิง ยิงจรวดใส่ ยิงจรวดใส่รถถังพลาสมา แค่รถถังพลาสมา น่าจะแหละ และหลังจากนั้น รถถังสองคันของเรา ก็จะยิงสวนกลับ และ Skibidi Toilet ตก ตกลงไป และหลังจากนั้น <coughs> เจ้า ผมขอเรียกว่าว่า ผมขอเรียกมันว่า ขอเรียกเป็นชื่อภาษาไทยแล้วขอเรียกมันว่า โถ โถ jetpack โถส้วมสามตัว <laughs> ล็อก Rocket Skibidi Toilet Rocket Hydra Skibidi Toilet เอาไว้ว่าเรียก Rocket Skibidi Rocket T H Toilet นั่นกัน ขอคิดชื่อกัน สามชั่วโมงผ่านไป โอเคผมได้ชื่อแล้ว ได้แก่ หนึ่งชื่อ ชื่อ ชื่อแรกที่ผมคิดได้เลยนะ T H Rocket Skibidi Toilet เพราะมัน T H Flying Skibidi Rocket Skibidi Toilet โอ้โหไม่ชื่อโคตรยาว ชื่อ ที่ผมคิดได้ก็มีอยู่สองชื่อแหละ เพราะเนี่ยมันมี Rocket กับมีจรวดตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นพี่ใหญ่ของเราก็ โผล่เอาปืนอัดอัดหน้าไอหัวตรงกลางแบบไอหัวตรงกลางแบบหือกูจะกูจะตายแล้วกูเผลอมาโผล่โผล่มาแค่ อี พี เดียว ผมรู้สึกว่า ไม่ไกลเนี่ย ถ้าเกิดไม่ไม่มีตัวอะไรมาขัดขวางอะ ว่าอีกไม่ไกลนะ เขาน่าจะไปถึงฐานทัพของเหล่า Skibidi Toilet คนว่าไหม คนว่ามันผมไหม เนี่ยหลังจากนั้นพี่เก๋ก็จะ พี่ใหญ่ของเราก็จะแบบ พี่ใหญ่ไปโกรธใครมา พี่ พี่ พี่ฮัลโหลพี่ พี่ไปโกรธพี่ไปโกรธแค้นอะไร อะไรพวก Skibidi Toilet ขนาดนั้น พี่โกรธแค้นมัน พี่โกรธแค้น อืมตายซะ มันพี่ พี่ใหญ่มันคงประมาณว่ามันทำกูเจ็บแสบไปเยอะใช่ไหมมึงตายแน่นอน ทำให้กูไม่ได้โผล่เป็นสิบล้านเป็นสามสิบตั้งตั้งตั้งสามสิบ อี พี พี่ใหญ่บอกตายแน่ พี่ใหญ่บอกอย่างนี้ พี่ใหญ่บอกตายแน่ ดังนั้นก็จะมี เฮลิคอปเตอร์ camera ของพวก cameraman เนี่ย โผล่มาประมาณเท่าที่นับได้นะหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าลำ เฮ้ยหกลำหกลำ แล้วเจ้า เจ้า ยู เอฟ โอ Skibidi Toilet เนี่ยก็จะมายิง ยิงสร้างเหมือนกันแน่จริงมันก็ตามกูมาสิ แล้วพี่ใหญ่ของเราก็แบบ น่าจะกดแขนมาจาก อี พี ที่ สี่น่าจะกดแขนมาตั้งจากจาก อี พี ที่ ห้าห้าสิบสามนะ ผมว่านะน่าจะกดแขนจาก อี พี ที่ห้าสิบสาม ผมผมเห็นควันอันนี้ครั้งแรกอะผมคิดว่าเป็นควันที่พี่ใหญ่เราอะ บินไป บินไปแล้วมันก็มีควันออกมา ควันฟุ้งออกมาที่ไหนได้ ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ใช่ควันของพี่ใหญ่นะผมคิดเตรียมมาแล้วว่าต้องเป็นไททันทีวีแมนแน่ๆเพราะควันใหญ่ขนาดนี้มันไม่น่าจะใช่ทีวีแมนขนาดปกติเนี่ย ผมก็เตรียมรู้เลยว่า จะเป็น Skibidi Toilet หรือ เป็นควันพี่ใหญ่หรือจะเป็นไททันทีวีแมน แล้วผมก็ได้บทสรุปว่ามันคือ โครงกระดูก Skibidi Toilet เว้ย เฮียมึงมึงไม่มีหนังแล้วมึงรอดได้ไงวะ ใช่ไหม มันไม่มีหนังแล้วมันรอดได้ไงวะ ว่าไหม มันไม่มีหนังแล้ว มันไม่มีเนื้อหนังห่อหุ้มแล้วอะ เนี่ยแล้วพี่ลาด Cameraman ของเราก็โดนไปตาม step ลาด Cameraman กูโดนทำแกงแน่ พี่ใหญ่เราก็พุ่งมาถีบแบบถีบแบบไม่เกรงใจใคร แบบพุ่งมาแบบตุ้มตาย ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่สู้ชนะ Skibidi Toilet ยู เอฟ โอ หรือเปล่านะ แต่เรารู้แค่ว่าพี่ใหญ่ชนะตัวนี้นอนที่แว่นหาย ตุ้มตาย แล้วพี่ใหญ่ก็แบบ มันดูเหมือนก่อนที่มันจะโดนพี่ใหญ่ตีมันพ่น มันพ่นสารพิษให้พี่ใหญ่ด้วยนะนะ มันพ่นสารเคมีให้พี่ใหญ่อีแล้วพี่ใหญ่เอา ขอเรียกพ่อใหญ่ดีกว่าอีแล้วพ่อใหญ่อะ พ่อใหญ่เราเอาปืนออกทันอะ ไม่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 คุยนะ ไม่คุยเรียกพ่อใหญ่ เรียกพ่อใหญ่ไม่คุ้นเลย อ่าเป็นเมื่อกี้เล่นเกมไปไหนไปถึงไหนแล้ว ดังนั้นพ่อใหญ่เราก็ขว้างปืนทิ้งเพราะพ่อใหญ่รู้ว่าถ้าเกิดไม่ขว้างปืนทิ้งตัวเองต้องตายแน่นอน ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ดีมาก เพราะผมไม่อยากให้ กองทัพ Cameraman เสียเปรียบผมรู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่า Cameraman ได้เปรียบแล้วนะแต่ตอนนี้ผมว่าคิดว่าไม่แหละ กองทัพ Cameraman เขาแบบ เขาดูแบบ พ่ายแพ้หนักมากเลยช่วงเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่ช่วงเนี้ยเขาเพิ่งพ่ายแพ้ เขาเพิ่งพ่ายแพ้แล้วเขาแบบ พ่ายแพ้ทีเดียวแล้วเขาเหวอเลย เขาเหวอมาก เขาเหวอแบบ ไททันพี่ Titan Cameraman เราโคตรเหวอแบบ เหวอสุดๆเลย พี่เก๋เหวอมากเลย ดูดิดูจากหน้าพี่เก๋ดิ เอาละว่าช่วงนี้มีแต่การสูญเสียเอาละครับ Skibidi Toilet อี พี ที่ห้าสิบห้าก็ ลากันไปก่อนแล้วกันนะ ไปบุยเจอกันวันจันทร์แล้วนะ